สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พบกันคือเก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลพี่น้อง
พากดไลค์กดแชร์ช่องมันนี่เลยบาเลย
พี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง น้องแค่มากินน้ำเนี่ยมาแล้ว น้องแคน น้องแพทน้องแนนน้องแพตตี้นะเมื่อน้ำปลาไหลเลย แต่ว่าลูกปลาไหลมาแทน
โอ้
มาเด้อมาเด้อ
ดีใจแท้นี่ เออ
มาเด้อ
ปาโถ
เอากันนะครับ
ปุ๊บประแดกกับผมมีคอยหอยนั่นนะคุณมาเนี่ยปุ๊บประแดกกับเขานี่
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาเผาฮะ
น้องแนน
ไปซื้อกิน
โอเค
ค่าน้ำมันรถบ่ได้ใส่80,000
ไปทุกเอาไปจากสอบ
ฮะ
เอาไปจากสอบ
โอ้กระสอบกระป๋องกระแปกเช้า
เอาไปจากสอบอ่ะดิ
ของเขาหกสอบ เอาน้ำ
หึ
เอาน้ำมันนี่ไผ
น้องแก้วดิ
บ่เอาเลยนะ
เอ้า
บ่
ขาอันนี้ได้สะ
เอาหยัง
ขาอันที่เขาดิ
วายสีขาวก็ต่างหากแล้วเว้า เรื่องคนสีขาวน่ะ
แล้วรวมก็ทั้งแม่บ่ย้อนได้
เด้ของอะไร10,000เออเอาตัวนี้
เดี๋ยวเท่าไหร่
ไป
เจอกัน
น้องแนนบ่เทิงยับมาเจ้ามานั่ง
นับไหมลูก
มามาต่อหามามา
ปลาโทมาเด้อพี่น้อง ปลาโท
แซ่บแซ่บพี่น้องพอดีมาถึงจังหวะเลย
แม่งคนหรือว่าปวกนี่
บ่ บ่แค้นจะมาเป็นตะยานแทง จะกินเบิด
จ้า
น้องแนนบ่เทิง
น้องแม่บ่เทิงยามาละ
เป้น้องแนนมานั่งที่
อ่ะยามา
เออยับเขาแน่
ยามานี่
แท้แท้แท้
อันนี้นะเป็นตะยาน
ยามาลูก
เอ้ายาแล้วบัด
กระเจ้รถ
กินของแท้แล้วลูกเดี๋ยว ปลาโท
เกือบได้ทั้งรถแม่
อ่ะกินลูกจ้ะกินกิน
แจ้มันใส่
เออ
เออนั่น
กินลูกอ่ะ
กระพงที่ไปเดี๋ยวนี้
ยามาอีกร้อยหน่อยนะยามาลูกล่ะยามาอีกล่ะ
ขายเอาแล้ว
น้องแคน
เออ
น้องแคนบ่เทิงเข่ายับ
อ่ะกินกินข้าวเด้อลูกเจ้าหน่อยลูกจะ
เอาเข่าเนี่ย
อ่ะให้เด็กๆกินก่อนจ้ะเพราะว่าบ่มีทางเขาจ้ะ แซ่บบ่น้องแคนน้องแนน แซ่บ มาเด้อพี่น้องหมดจอมากินน้ำละลานเด้อพี่น้อง ข้าวเจยข้าวกีด เพิ่นน่ะมาถาสาวบัวไลตั้งแต่11โมงกว่า สาวบัวไลยังอยู่หวยหัว
ตั้งก็เสร็จ ให้รับใหม่
นี่ กินหมด
จำใหม่ว่าโธ่ แค่นี้เอาท้องท้องใช้ใช้
กินได้บ่
น้องตามนะ ถึงเมือง
แซ่บบ่อีลอย แซ่บบ่ลูก
กินได้บ่อน บ่เผ็ดบ่
แพตตี้นะเมื่อน้ำแม่ผู้นี้ แม่น้องอันนี้
นี่มาแทน
แต่ว่าผู้นี้ <laughs> ไอ้กินอีกล่ะ กินลูกล่ะ
อันเพชรกินข้าวโพดอีกอย่างบ่เพชร
กิน ไปมานี่คือเจดำ
สาวจ่อย
เจ้าจอย เจ้าจอยมา อยู่เฮือนน้องมิด
แม่ไปถึงเอาไหนต่อ
มามาพี่น้องหมดจอมากินน้ำละลานเด้อพี่น้องเด้อ น้องแคนเดี๋ยวสงสัยหิวข้าวแห้งบ่ลูก หิวข้าวแห้งขาป่าแต่หึงคอยว่าสิมื้ออะไรสิเพิ่นวะ <laughs> มาแต่หึง
ปล่อยตัวว่าอย่างนี้ สิมาละสิมาละ
เมื่อกับบ่นั่นดอกแม่กันโหลดหัว จูมาแต่เฮือนพ่อใหญ่ผู้ใด
ไปหยังไปพุ
ไปจอบอัน แม่มินี่
เออ
ไปจอบแม่มินี่แหละจูงมา โหลดหัวแต่เฮือนพ่อใหญ่พุ่นเหยียบได้ตะปู จูงมาพี่ ฮอดเฮือนอันปุ้ยพี่ กูเลยว่าอันอยู่ในหันกับบ่มีหม่องจอดบ่ อยู่ในเฮือนนั่น ก่อนน่ะเด้ทางงองเด้
บ่จักมึงสิ
<laughs> จูงมา
จักบังจอดบังหยังไปผู้เดียวบ่หรือบ่เพาะ
ไปวัดสาม ผู้น้อยก็ให้ แม่ใหญ่แม่เฒ่ามาเอา อ่ะกินลูกล่ะ
เดี๋ยวเราลูกไปซื้อเอาน้ำมันกับปลาแดกก็จะเราซื้อของ นี่แต่แซ่บอย่างเดียวทำน้องแคนกับน้องแนน
บ่แม่นเพิ่นหิวข้าวบ่ ตำคันกินหลายคนน่ะแซ่บเนาะน้องแคน
สิเบิดอยู่บ่มื้อ
เบิด
อ่าก็ไปเรียน
สิเบิดอยู่บ่มื้อ
ให้เด็กๆกินก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าดน้องแคน ใส่เต็มที่เลยพี่น้อง แซ่บบ่ลูก แซ่บทั้งแซ่บทั้งหิวข้าวเนาะลูกเนาะ เอากินลูกล่ะ เฮาได้เลี้ยงเต็มที่พี่น้อง สำลูกจะคล้องแหละน้องแคนกับน้องแนนน้องแพตตี้นะ <laughs> สำลูกจะคล้องลูกหลานตัวเองนี่แหละ กินนำกัน เอากินลูกละ เสียงเจดำมาอยู่เฮือนมาเฮือนเมตตา กินแหละแล้วไปหาเจดำเด้อปลาดำเด้อ
บ่
บอกกะไอ้แค้นเด้อไป
แคนกะบ่ลูก
จะมายังป้าว่าสิเด้อ
แคนกะบ่ มีพาไปเด้อป้ามีพาไป
แม่มีพาไปเด้อลูก คนขี้อายพี่น้อง แต่ว่าหัน กับบ่ตีเพิ่นแบบว่าเพิ่นก็บ่ค่อยลึกแล้วก็ บ่นั่นบ่ค่อยนั่นเพิ่น
บ่คนก็มากันมาเฮือนนี้มาเฮือนนี้นะ
มาเฮือนเฮาน่ะใครแน่เพิ่นรู้จักเพิ่นลึกเฮาแน่ ไปเฮือนผู้อื่นน่ะเพิ่นบ่ลึก
นี่มัน
เจ้าหน่อยเพิ่นสิว่าเจ้าบ่ได้หมายไปบ่แม่นเด้อเด็กน้อยเขาเจ้าบ่เคยไปก็บ่ไปได้พี่น้องเอ้ย บ่กล้าเห็นบ่นางว่าบ่กล้า คันผู้ใหญ่บ่พาไปก็บ่กล้าให้แม่มีพาไป เจ้าว่าไม่เหยียบมันซ้อนบ่จังเนาะ
มันก็
ที่ไม่มีว่าสิไปเดียบมันชอนแต่ ขาดเวียกไป
เหยียบมันซ้อน
บ่กินแต่เผื่ออัน ผักอันกินกับตำหงแซ่บนะ
แซ่บได
แม่มาแล้ว
ผักขะแยะบ้านเฮาเอิ้นผักขะแยะ น้องแคนคือบ่กินผักกะหล่ำกินอยู่ลูก แพตตี้เนี่ยใส่เอาใส่เอาได้ผักกะหล่ำ
จนเบิด
<laughs> เสียแต่แพตตี้บ่นั่นนั่น
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วลูก อิ่มแล้ว เอากินลูกล่ะ จะว่าสิหิวข้าวใช่บ่จ๊ะ กินนี่ก็อิ่มแล้วนะลูก
เมื่อเรียน
ถ้าแต่เมื่อโรงเรียนก็ไป
เมื่อ
บ่ได้เข้าบ่
นี่มาของเงินแสดงบ่
บ่ได้เข้า
ตอนเช้าการเมื่อการนั่งอยู่
ไปพูดสอน
เนี่ย
ไฟมาคู่ไฟมาช่วง
เพราะแม่เมื่อพูดไปพูดแพตตี้บัดเมื่อเห็นเขา
ไปมานำไปแล้ว
ไม่ ใหญ่
บอก
บอก
ไม่ใหญ่ ไม่เฒ่า
ไม่ใหญ่เออเราไม่เพียงไข่
เอาลูก เอาอันลูกน้อยเด้ เอาน้อง
แม่ลูกจนบ่ได้
<laughs> เอาลูกให้ เออเพิ่นมื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนตะแลงของ เออ
คือดอกมาเขาละ
ครูท้องกับอยู่
พอสู้โทรไปเวียกบ่
ครูท้องไปสวรรค์
แกะเอารถเอาแคนถุงนะถุงเงินอันนักเรียนนะ ถอดเอารถ ใส่แต่ถุงข้าวสารนะสีมุก
กินปากหมู
พี่น้อง สงสัยจงให้สาวบัวไลอยู่นั่นน่ะ ว่าสาวบัวไลให้เด็กน้อยคิดต่อ เอ้า เสียงพี่สั่งบานจัก
ลมพัดลมพัด
มันลอยเองมาแน่
แมวพี่น้อง
แล้วก็ น้องแคนใส่ศก
ใส่ส่งสองสั่ง
นวดตาแรก
กินน้ำแดงครับ
กิน
ขยับไปอีกนิด
ข้าวเด้อ
เอาเยอะ
สบายดีพี่น้อง
โผล่มาเลยเนาะ
จัก
จัก
สัมภเวสีจักมาแต่ใส่
เพิ่งตื่นครับผม
คือว่าไปจุดธูปเรียกกันยังมา สัมภเวสี
ลูกเขาจะนอนเลยมาแล้ว
อยู่บ้านน้อยปางผมยังมาพี่น้อง
กลิ่นมันหอดคุณแห้งปะนัดมันจังเนาะ
ขินมากระทิน โอเค น้องแน่นเลยที่สวดคำใหญ่จะได้ไหมจ๊ะ แนมนำเนี่ย บ่เมื่อบ่ได้แล้วโรงเรียน
อันนี้มันข้างยากนะ
อิ่มได้เหรอ ล้างมือเด้อ โอเคพี่น้อง สิเบิดได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
พี่น้อง